เดินทางสายกลาง ทุกข์หรือสุขก็ทำอะไรไม่ได้ ถ้าหากเราเดินทางสายกลาง
แล้วทางสายกลางอยู่ตรงไหน
ท่านอาจารย์บอกว่า ทางสายกลางอยู่ในตัวของทุกคน แค่ปลุกมันขึ้นมา ทุกคนจะได้รับมัน นี่คือประตูแห่งความรู้สูงสุด ทุกชีวิตที่เกิดบนโลก ล้วนเกิดขึ้นจากความจริงนั้น เราปรากฏตัวขึ้นจากธาตุ และเราก็หายไปกลับเป็นธาตุเหมือนเดิม
เขาอธิบายความจริงได้อย่างง่ายดายไม่น่าเชื่อ ท่านบอกข้าอีกสิ
พุทธะพูดถึงประสบการณ์ของเขา ความจริงอันนิรันดร์มีอยู่ในทุกชีวิต เพราะอย่างนั้นเราถึงได้พนมมือและกราบไหว้ มันไม่ใช่ขนบนิยมโดยทั่วไป มันแสดงความจริงอันนิรันดร์ในตัวข้า ตระหนักถึงความจริงอันนิรันดร์ในตัวเจ้า ไม่ว่าเจ้าจะรู้หรือไม่ก็ตาม
อาจารย์ของท่านจะรับข้าเป็นศิษย์หรือไม่
แน่นอน
ข้าจะไปพบกับอาจารย์ของท่านเดี๋ยวนี้ นักบุญแห่งศักยะ โมคคัลลานะ โมคคัลลานะ ข้าเจอคนที่เราตามหาแล้ว พุทธะแห่งศักยะ พุทธะแห่งศักยะ เขาบอกว่ามีประตูความรู้อันนิรันดร์อยู่ในเราทุกคน เขาสัมผัสมันด้วยตัวเอง เขาไม่ได้ทำตามคนอื่น เขาพูดถึงประสบการณ์ตัวเอง
แล้วเราจะมัวรออะไรล่ะ ไปเถอะ รีบไปพบเขาเร็ว
ทุกคน พวกเราจะฝึกฝนกันต่อ และไปหาพุทธะแห่งศักยะ เพื่อรับความจริงอันนิรันดร์
ฮะ ท่าทางของเจ้ามันเหมือนกับได้รับบางอย่างที่พิเศษมาก็ไม่ปานเลยทีเดียว เราจะไปกับเจ้าด้วยอะ
ใช่เราจะไปด้วย
ใช่ เจ้าด้วย
นะ
จะไปด้วย ถ้าเราไปกันหมดก็จะไม่เหลือลูกศิษย์ในอาศรมนะ
มันต้องมีทางสิ ก่อนอื่นเราควรจะไปขออนุญาตจากอาจารย์ก่อน แล้วเขาว่ายังไงค่อยทำตามที่เขาบอกนะ ตกลงไหม ไปเถอะ รีบไปกัน